สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะเหมาะกับคนอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เอ้ยบินมาแล้วบินมาแล้ว บินกลับมาแล้วพี่จ๋า ว้ายร้องใหญ่เลยเด็กๆลาวอาเซียนกระดาษยับมากเรากลับมาทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนมันจะได้ชัดนะขออภัยเมื่อวาน สามัคคีได้อะไร ได้1ค่ะ จ้า อ่ะนอย 4D นะคะ 4D นะทุกคน39 93 รัดวี เอ้ยไม่ได้ดิขอโทษลาววี 49074 ทำแบบเนี้ยถึงจะเห็นนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะได้เห็นผลว่ามาหรือไม่มาถ้าเราทำเหมือนเมื่อวานอะไม่รู้อะไรมาไม่มาไม่รู้งงมากเลย42684นะ84ทั้งสองเลยนะคะ ลาวสตาร์วีมันเยอะมากนะหุ้นนะทุกคน8 8 3 0 7 8 0 3 78ทั้งหมดเลยนะคะนี้ได้นะ ลาวกาชาติ598 5948ได้4ได้อะไร59นะคะนี่อันนี้ไม่มานะ มา4นะคะมา4แต่ว่านี่มา59นะทุกคน59นอยเอ็ก71453 ได้5ก็ได้อยู่ มา อาเซียน อาเซียนนะคะอาเซียน1407เจาะนะฮะ10 14 17 47นะ70 73 76อาเซียนนะคะ และเน้นให้ เน้นนะ07อาเซียนนะนี่คือลาวอาเซียนนะคะ นี่คือลาวอาเซียน สามัคคีนะฮะ2412 47 นี่นะคะ ไปฝั่งไหนอะทุกคนไปฝั่งไหนดี ชอบ1ไป1ชอบ2ไป2นะ เน้นนะ นะคะ คู่หูดูโอ <laughs> 1070 คู่หูดูโอนะทุกคน นี่คือสามัคคีนะ นี่คือสามัคคีนะคะทุกคน 4D 4D นะคะ ปากกาหมดอีกแล้ว โอ้ ทุกคน มันก็วนเวียนอยู่กับปากกาหมดนี่แหละ ไม่ได้ไปไหน <laughs> 47นะ 51อย่าลืม 57 51 54 58 21ใบเล็กๆน่ารักดีนะทุกคน ถ้าใครอยากสนับสนุนแก้วนะ กระดาษปากกานะคะทุกคนสามารถโดเนทได้นะฮะ สามารถโดเนท เอ้ยไม่ได้ผิดพูดขอโทษอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กดที่ปุ่ม Super Thanks ขอบคุณนะคะทุกคน สามารถซื้อ Super Thanks ให้เราได้นะคะ สนับสนุนแก้วอะไรเงี้ยนะคะทุกคน 21ค่ะ ดูง่ายด้วยมือไม่บังนะทุกคน ถ้าเป็นใบใหญ่มือจะบังไง21 25 28นะ10 14 17นะแล้วก็45นะคะ75จ้ะ วินเด นะคะนี่ 4D นะคะชัดแบบนี้ชัดเลยแหละ4521นะแล้วก็72นี่เลยนะคะนี่คือ 4D นะทุกคนนี่คือ 4D นะนี่คือนอย 4D นะ ลาว VIP ค่ะแบบนี้จะชัดนะถ้าทำเหมือนเมื่อวานไม่ชัดต้องขออภัยจริงๆนะ จากใจจริงๆเลยเมื่อวานอะ เลยกลับมาทำเหมือนเดิมดีกว่านะคะให้เห็นแต่มือนี่แหละดีละ ลาว VIP นะฮะลาว VIP ไปอะไร420ค่ะ นี่นะคะนี่ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะ เดี๋ยวเจาะ420ให้เลยนะ ไปตามใบนะคะ09นี่นะคะ ดูนะคะดูให้ดีนะ นี่เลยนะคะสำหรับลาว VIP ชัดเป๊ะ สามัคคีวี 05 โอเค ติด 420 ไว้หน่อยนะ ติด 420 ไว้หน่อยนะคะ 05 09 02 เน้นอะไรดีล่ะจ๊ะ 42เหรอ 42 แล้วก็ 20เหรอ เอ้ย 40นี่ นี่นะคะ สามัคคีวีนะ สามัคคีวีนะคะ ลาวสตาร์วีนะฮะ ลาวสตาร์วี 3717 3717 707 376 39นี่นะคะ ลาวสตาร์วีนะฮะ นี่ฮะ สตาร์วี สตาร์วีนะคะนี่นะคะ ลาวกาชาด ลาวกาชาดได้อะไร กาชาดไปอะไร 2813เนาะ ไปเลยค่ะ 21 นี่นะคะกาชาดนะทุกคนดูให้ดีนะจ๊ะ ไปตามใบนะ นะคะนี่ เน้นนะ นี่นะคะกาชาดนะคะ ดูให้ดีนะ มาหน่อยเอ็กนะคะ 62 5 9 39นี่นะคะ หน่อยเอ็กแล้วสุดท้ายแล้วนะหน่อยเอ็กแล้วนะคะ นี่นะครับ หน่อยเอ็กซ์ต้านะครับทุกคน ครบแล้วนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มาก ๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ